ความจริงนะครับเอ่อทรัมป์เองเนี่ยมีแนวนโยบายเขาเป็นนักธุรกิจ แต่ว่าไม่เห็นนักธุรกิจแบบนี้ทุกคน ในทางด้านของการดำเนินนโยบายต่างประเทศเนี่ยทรัมป์อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า transactional transactional ก็คือเหมือนการค้า นะหมูไปไก่มา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะจะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดสังเกตดูเวลาที่เขาเล่นงานประเทศอื่น
อืม
จะมีลักษณะแบบเนี้ยผมจะเล่นงานคุณนะครับแล้วก็อะไรครับแล้วก็ขณะเดียวไม่ได้ให้ของฟรี เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เขาต้องการที่จะเรียกว่าเรียกร้องนะครับให้ทางด้านของยูเครนเนี่ยจ่าย แต่ที่เขาพูดอ่ะเป็นการโกหก นะครับแต่ว่าพูดง่ายเขาเองก็โกหกเป็นเรียกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วจนกระทั่งไม่รู้เลยว่าอะไรโกหกกับเรื่องจริง
อืม
ที่เขาบอกว่าโกหกก็เพราะว่า ไอ้ที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็บอกใช้จ่ายเรื่องที่อเมริกาใช้จ่ายเนี่ย นะครับเราจะเห็นได้ชัดอันหนึ่งว่าจริงๆแล้วอเมริกาไม่ได้ใช้จ่าย ที่ห้าแสนเลยครับ ตัวเลขออกมาอย่างต่ำกว่าสหภาพยุโรปด้วย นะครับต่ำกว่าทางด้านของยุโรปที่อยู่ในนาโต้ นะครับเพราะฉะนั้น ทางด้านยุโรปที่อยู่ในนาโต้เนี่ยมันมีสหภาพยุโรป ยี่สิบสาม ประเทศ แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกสองประเทศที่อยู่ในนาโต้แต่ไม่อยู่ในสหภาพยุโรปคือนอร์เวย์กับไอซ์แลนด์ นะครับอันนี้ไม่รวมทั้งตุรกีนะฮะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับก็หมายความว่า ทางด้านสหภาพยุโรปเนี่ย จ่ายประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ของ อเมริกาเนี่ยมันใกล้เคียงกันเท่านั้นเองครับ เพราะตัวเลขที่ทรัมป์นะครับยกตัวอย่างนั้นห้าแสนเนี่ยเขาก็พูดกันรู้เรื่องนะครับก็คุยกันรู้เรื่องถ้าคุณไปดูข่าวก็เป็นเรื่องที่ไม่จริง แล้วก็ขณะเดียวกันนะฮะที่ทรัมป์บอกว่าเฮ้ย แร่ที่หายากขุดขุดไปแล้วเนี่ยจะได้ถึงห้าแสนล้านซึ่งปรากฏนักวิเคราะห์ดูทั่วไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยอย่างที่ตะกี้คุณบอกว่าจ่ายร้อยปีอ่ะ ความหมายที่เขาไปวิเคราะห์คือว่าขุดออกมาแล้วกว่าจะจ่ายได้กว่าอะไรได้เนี่ยถ้าจะไปตรงนั้นมันเป็นร้อยปีเลยเพราะฉะนั้นก็มีการวิเคราะห์ว่าพวกแร่หายากเนี่ยนะครับ ที่เขาอย่างเช่นมีพวกลิเธียมพวกอะไรพวกนี้คริปโตนะครับทางด้านพวกนี้นะครับปรากฏว่า เอ่อเขาบอกว่าจะมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจีนนะเยอะครับจีนนี่หลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับของเอ่อทางด้านยูเครนเนี่ย เพราะว่าข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลเก่ามากตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้วอ่ะยังไม่มีการปรับเลยเพราะก็มีการวิเคราะห์ว่าประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ทีนี้กว่าจะออกมาเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลานานมากเลยเพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้จึงไม่ได้ตรงแต่ไม่เป็นไรครับทรัมป์ก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่า นะครับว่าเขาจะเอามาแต่ในระยะแรกเนี่ย นะครับเขาก็ให้รัฐมนตรีคลังอ่ะไปเขาก็ไปบีบบังคับให้มีการลงทีนั้นยูเครนก็ไม่ยอมดินะครับก็โวยวาย นะครับพอโวยวายอันหนึ่งก็คือว่า ทางนั้นบอกว่าให้เนี่ยถ้าคุณจ่ายเนี่ย ทางด้านพูดง่ายทางด้านอเมริกาเนี่ยก็จะแล้วก็อยู่ในลักษณะช่วยเหลือเพราะมองในแง่ว่าถ้าคุณจำทำแบบนี้นะฮะนั่นหมายความว่าอเมริกานะครับก็จะคล้ายๆถูกดึงมาช่วยเหลือคุณน่ะ นะครับทีนี้ทางด้านนี้ก็บอกว่าไอ้ที่คุณเขียนไอ้ที่บอกให้ผมเซ็นน่ะตอนนั้นจะให้เซ็นเลยนะฮะทางด้านเซเลนสกี้ไม่ยอมเซ็นทรัมป์ถึงยั่วมากเลยกลับมาด่ายับเลยแต่ก็ว่าไอ้นี่คุณเป็นเผด็จการนะครับแล้วก็จะไม่มีแผ่นดินจะอยู่อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นยั่วมากซึ่งมันก็ได้ผลเพราะทรัมป์จะใช้มาตรการประเภทรุนแรงบีบนะครับซึ่งทางด้านยูเครนอยู่ในเรียกว่าอยู่ในสภาพที่เรียกว่าชะตาจนอ่ะนะฮะ เพราะในที่สุดนะครับมันก็มีการทำตกลงแต่ว่าทำให้มันสวยหน่อยโดยรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะครับก็ได้เขียนจดหมายเปิดผนึก ลงใน Financial Times เมื่อประมาณสักสองวันก่อนบอกว่าจริงๆเขาอะไม่ได้ไปรีดไม่ได้ไปบังคับ เป็นการสร้างเขาเรียกว่าพันธมิตร contract สัญญา เป็นลักษณะ เรียกว่าร่วมมือซึ่งกันและกัน และการทำแบบนี้นะครับก็จะเอาอะไรครับก็จะเป็นเอาเงินอันนี้มาตั้งกองทุน มาตั้งกองทุนแล้วก็เอาเงินกองทุนเหล่านี้มาช่วยเหลืออะไรครับมาบูรณะประเทศของทางด้านนี้แล้วก็เป็นหลักประกันเพราะว่าไอ้บริเวณเนี้ย มันเป็นบริเวณที่ตอนเนี้ย ส่วนใหญ่อยู่ในครอบงำอยู่ภายใต้ การครอบงำของรัสเซียคืออยู่ในดอนบัสนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหลักประกันไง นะครับในทำนองนี้พูดว่าเป็นหุ้นส่วนตอนนี้ก็พูดดีขึ้น ซึ่งอันนี้ในที่สุด เซเลนสกี้ก็ยอม นะครับแบ่งกันคนละครึ่ง นะครับแต่ตัวเลขจะออกมาก็ขึ้นอยู่กับว่าจะได้เท่าไหร่แต่ไม่ใช่จำนวน ห้าแสน นะครับมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนก็แบ่งกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือว่า ในกรณีก็ต้องคุยกับทางด้านรัสเซียด้วยเพราะรัสเซียในคุมบริเวณดินแดนนี้อยู่นะครับซึ่งอันนี้ทรัมป์ก็คิดว่าเขาคุยได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อธิบายง่ายๆทางด้านของอเมริกาก็คิดว่าไม่ใช่ให้เปล่านะ นะครับทั้งทั้งที่จริงๆแล้วสหภาพยุโรปที่อยู่นาโต้เนี่ย นะครับก็แบ่งการให้ช่วยเหลือเป็นสองอย่างส่วนหนึ่งเป็น grant คือให้เปล่าอีกส่วนหนึ่งเป็น loan นะครับเป็น loan อันนี้มีมีสองส่วนนะครับเป็น loan ส่วนทางด้านอเมริกาก็เช่นเดียวกันครับมีส่วนหนึ่งเป็น grant อีกส่วนหนึ่งเป็น loan แต่ทำทำยิ่งกว่านั้นคือไปรีดนะครับไอ้ตัวแร่หายากเพราะถือว่าแร่หายากเนี่ยเป็นส่วนสำคัญสำหรับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับความมั่นคงของอเมริกาเพราะตอนนี้กำลังเรียกว่าแข่งกันเยอะเพราะแร่พวกนี้เนี่ยเอามาทำเรื่อง เอ ไอ มาทำอะไรตั้งเยอะแยะมากและเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทรัมป์อยากได้กรีนแลนด์ไงเพราะกรีนแลนด์นะครับที่ที่เดนมาร์กดูแลอยู่เนี่ยเป็นบริเวณที่มีพวกแร่หายากเนี่ยเยอะแยะมากอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมทรัมป์ถึงมีการบีบทางด้านของยูเครนนะครับแล้วก็เป็นการเอามานะครับตอบแทนจากที่เขาให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ตัวเลขที่ช่วยเหลือมันไม่ได้มากมายถึงขนาดนี้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยประมาณสักแสนกว่าล้านครับนะครับแต่ว่า สุดที่แล้วยังน้อยกว่าทางสหภาพยุโรปครับ